สวัสดีค่ะ วันนี้หลังจากที่เราตัดหญ้านะคะ มาเราก็เอามาให้แพะแกะของเราประมาณนี้เลย อันนี้จะเป็นราง ก็เป็นตะข่ายที่เราทำ แล้วก็มามัดใส่ตรงนี้นะคะ ไว้ให้เขากิน เขาก็จะดึงกินประมาณนี้ ก็จะมีหกเรี่ยราดบ้างนะคะ หลังจากเช้าเราก็จะให้กระถิน พอวันนี้เราไปตัดหญ้ามาให้วัวเราก็จะเอามาฝากแพะแกะด้วย ประมาณนี้ ก็จะกินกันประมาณนี้แล้วก็มาใส่ อันนี้จะเป็นที่ใส่เมื่อก่อนเราเลี้ยงหมู เขาเรียกว่าซองหมูอะไรนะคะ แล้วก็เอาดัดแปลงเอาตะข่ายมาใส่แล้วก็ประมาณนี้ ให้เขากิน อ่ะ ออกไปกินหญ้ากัน ประมาณนี้เลย มุบมับ มุบมับ แกะเขาจะชอบหญ้า แต่ถามว่ากินกระถินได้ไหม กินได้นะคะ โดยช่างเราก็ให้กระถิน ก็จะเป็นหน้าแล้งถึงจะได้ปล่อยนะ ช่วงนี้ ข้าวของเราก็กำลังจะออกรวงกัน แพะแกะของเราก็จะขังคอก ให้กินหญ้าต่อ ตอนนี้แพะแกะของเราก็อิ่มกระถินแล้วนะคะ แต่มันก็มากินหญ้าประมาณนี้ค่ะ ดูคำหญ้า อันนี้จะเป็นแพงโกล่านะคะ เป็นหญ้าแพงโกล่าที่เราปลูกไว้ ที่นาบ้านหนองสระนะคะ ค่อนข้างจะไกลอยู่นะคะ จากที่นี่มันก็มีรถเนาะ ไม่ได้เดินก็ประมาณนี้เลยค่ะ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ แพะแกะกินกระถิน เอ้ยกินหญ้า เป็นเสริมนะคะวันนี้ เป็นเสริมจากต้นกระถิน ก็บำรุงกันไปนะคะ ตอนนี้แพะแกะของเราไม่ได้ใช้หัวอาหาร ก็จะให้กินธรรมชาติ ก็คือกระถินกับหญ้าประมาณนี้ วันไหนตัดหญ้าได้ก็จะมาแบ่งมาให้แพะแกะด้วย หรือในกรณีบางวันได้น้อยก็จะไม่ได้มาให้เขานะคะ ก็ให้กินแต่กระถินช่วงเช้าครั้งเดียว หรือใครมีเวลาก็ให้กินเรื่อยๆนะคะกระถิน แต่ทางเราคือตัดมาหนึ่งคันรถก็คือให้ครั้งเดียวเลย แล้วก็มันก็จะแทะเล็มของมันประมาณนั้นนะคะ ทั้งวัน ประมาณนี้นะคะ การให้อาหารแพะแกะ สำหรับท่านใดที่ให้อาหารเสริมก็ควรระวังนะคะ ให้พอสมควรนะคะ แพะแกะสามารถท้องอืด มันจะมี เอ่อ เกี่ยวกับการท้องอืดนะคะ โรคของเขานะคะ เพราะว่ามันจะกิน กิน กิน กินนะคะ ไม่รู้จักบรรยะบรรยัง ทางเราก็ เสียหายไปหลายตัวนะคะ เพราะท้องอืดนะคะ เพราะเราให้กฐินเยอะๆแล้วเราก็ไปนะคะ ไปกับวัว กลับมาท้องอืด นอน ไข่อ่างลางแล้วนะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะ ไม่สามารถช่วยอะไรได้ ก็ระวังด้วยนะคะ เรื่องการให้ นี่แม่นี้ก็ไม่แตะอะไรนะคะ ท้องโตมาก สงสัยจะกินกระถินเยอะ กระถินวันนี้มีแต่หมากนะคะ มีแต่ฝักมันนะคะ มันก็เลยอิ่มมาก คลิปนี้ก็พาท่านผู้ชมชมแพะแกะกินหญ้านะคะ ในบรรยากาศช่วง เย็นๆประมาณนี้จ้า